หลายๆคนเขาคิดว่าอะไรสองสีเนี่ย Nuviv มันต่างกันยังไง
อืม
เขียวกับครีมคลีนอย่างเงี้ยวิเวียนมีอะไรที่จะอธิบายลูกค้าต่อว่าสองรสชาตินี้ต่างกันยังไงครับ
ตาจะถามก่อนว่าถ้าลูกค้ามีเป้าหมายว่าอยากจะลดน้ำหนักก็จะเชียร์วานิลาเพราะว่าหนึ่งอ่ะเขามีเรื่องของช่วยในการ burn ในระหว่างวันด้วยใช่ใช่ค่ะถ้าเรากินรสวานิลานะแนะนำเลยว่าเนี่ยจัดเลยสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักจากที่
อ๋อเหรอ
test กับตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าปกติอะเมื่อก่อนเนี้ยเกือบ60
อืม
59.5
จริงป่ะ
ตอนนี้ลงมา50
เฮ้ยจริงเหรอลงเยอะนะ
ใช่ก็คือรสวานิลาเนี่ยเขาเรียกว่ามีตัวที่ทำให้ burn ใช่ไหม
อินูลิน
อินูลินอืม
เนี่ยเขาจะมีลักษณะของการที่จะไปช่วยเรื่องระบบการเผาผลาญเมตาบอลิซึมแล้วก็เขาจะไปช่วยเรื่องของการเขาเรียกสร้างการดูดซึม
อืม อื
ที่ดีคือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าบล็อกน้ำตาล
ม อืม
บล็อกไขมันอันนี้คือความสามารถพิเศษของอินูลินแล้วความเขาถามแล้วทำไมไม่ทำให้มันเหมือนกัน
อืม อืม
ทำไมไม่เอาอินูลินใส่กับชาเขียวจะบอกว่ากรรมวิธีการผลิต รสชาติเนี่ยสมมติเราใส่รสชาติที่แบบเหมือนหยอดเคมีใส่อ่ะอันนั้นทำได้
อืม
แต่เผอิญว่ากระบวนการผลิตของ Nuviv อ่ะเขาไม่ได้ใช้เคมีในการใส่เพราะฉะนั้นการปรุงแต่งรสชาติอ่ะมันต้องมาจากส่วนผสม
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะนั่นคือสาเหตุว่าในเมื่อมันเป็นวานิลาได้อ่ะมันเลยต้องมีตัวนี้
อ๋อ
มันเลยทำให้ออกรสชาติของวานิลาได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการทำรสของ
อ๋อ
Nuviv ซึ่งเพื่อนๆจะได้กินอะไรที่เป็นออร์แกนิก
อืม อืม